เพราะว่าฉันไม่รอดำอย่างกับอีกาไม่มีออร่าไม่น่ามอง แต่ฉันชอบเธอจริงๆอยากเอาใจเธอมาคล้องได้รองสู้ทำให้ได้ <coughs> ขอแค่เพียงแต่คอยฉันจะเบิกเงินในธนาคารทุกบาท เตรียมใจเอาไว้ก็แล้วกันเพราะฉันจะเก็บเงินไว้ไปศัลยกรรมที่เกาหลีไปกรีดตาให้ตีให้เธอน่ะซ้อนน่ะใส จะฉีดผิวให้ขาวให้เด้งให้โดนใจจะทำให้เธอละลายละลายต่อหน้าฉัน ไว้ไปสักคิ้วดึงหน้าไปฉีดค้างไปกดสิวไปลบกามจะครองใจเธอให้ได้ จะวันนี้พรุ่งนี้หรือวันต่อต่อไป จำไว้จะเป็นซุปตาในใจเธอ สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาค่ะมาค่ะมาฟังเพลงกันดีกว่าเนาะ ดังต้องโด่งใช่ไหมจึงจะยอมให้ฉันเข้าตา รวมเราต้องคันเทพเธอจึงปรารถนางั้นรอซุปตาไม่นาน ขอแค่เพียงแต่คอขอแค่เพียงแต่คอยฉันจะเบิกเงินในธนาคารทุกบาทขอแค่เธอเตรียมใจเอาไว้ก็แล้วกันเพราะฉันจะเก็บเงินไว้ไปศัลยกรรมที่เกาหลีไปกรีดตาให้ตีให้เธอน่ะซ้อนน่ะใส จะฉีดผิวให้ขาวให้เด้งให้โดนใจจะทำให้เธอละลายละลายต่อหน้าฉัน เอาละค่ะ ก็ไปเก็บเงินกันนะคะ <coughs> ถ้าอยากเป็นเกาหลีแต่ถ้า มันเสียเวลาก็ ใช้เซรั่มดีกว่าค่ะนะคะวันนี้นะคะใครหลายๆคนเนี่ยเป็นฝ้าเป็นกระเป็นสิวมาแรมปีนะคะต้องดูไลฟ์ไลฟ์นี้เลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีสิ่งดีๆมาบอกต่อนั่นเองนะคะหลายๆคนเนี่ยเป็นปัญหาในเรื่องของ ฝ้ากระ นะคะแล้วก็รอยสิวต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น ประเภทของสิวทั้งห้านะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นสิวนูนแดง สิวอักเสบนะคะ หรือว่าสิวหัวหนอง สิวหัวช้าง สิวอุดตันนะคะ เหล่านี้เป็นปัญหาของใครหลายๆคนนะคะ แล้วก็ตัวเองก็เป็นสิวแต่เป็นไม่เยอะเหมือนคนอื่นเขา หลักๆที่ปัญหาตัวเองเป็นนะคะ ก็คือกระ นะคะ แล้วก็ริ้วรอยนะคะ แล้วส่วนกระเนี่ยมันก็อยู่กับดิฉันมาเป็นระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ มันก็ไม่ได้จางลงเลย ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรหลายตัวก็ไม่ได้ตอบโจทย์ ก็ไม่ได้ช่วยให้มันจางลง มันก็ยังคงเป็นกระเห็นไหมคะ ถ้าใครสังเกตนะคะ ดิฉันจะยังเป็นกระอยู่ มันก็จะเป็นอยู่ตามทั่วตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เลยมาบอก เลยมาส่งต่อว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรแล้ว เอ่อ ไปเจอได้ยังไงนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ต้องขออนุญาตแชร์ตัวเองก่อนเนาะ ขออนุญาตแชร์ตัวเองก่อนนะคะ เราจะได้เริ่ม ไปด้วยกันนะคะ ขออนุญาตก่อนเนาะ แชร์ตัวเองก่อนเนาะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง ก็ขออนุญาตเขียนนะคะ สวัสดีนะคะ ก็คือ เป็นฝ้า กระ สิว ทนมานานใช่ไหม เอาละค่ะ ก็ หลายๆคนนะคะ ก็ขอเล่าเลยละกันเนาะว่า เอ่อ ตัวเองอะเป็นกระ เนาะ แล้วก็เพราะว่าตัวเองเป็นคนผิวขาว แล้วกระเนี่ยหายากมาก มัน มัน มันแทบจะไม่ค่อยมี มีครีมอะไรที่จะช่วยให้ ให้ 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 ให้กระหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยอยากจะมาส่งต่อว่าเออ มัน มันมีนะ มันมี เพราะว่าตัวเองอ่ะใช้เองใช่ไหมคะ แล้วมันก็ดีแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค น้องยุงเริ่มมาแล้วนะคะ ก็อยากจะบอกว่าในส่วนของตัวเองเนี่ย โดย โดย โดยพื้นฐานเนี่ยเป็นคนผิวขาว แล้วมันก็คือจะมีกระ บางครั้งก็จะมีสิวเป็นบางโอกาส เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เลยอยากมาส่งต่อว่า เออ คนเป็นสิว หรือว่าคนเป็นกระนะคะ ดิฉันเป็นนะ เป็นสิว เนี่ยค่ะ นี่เลย นี่คือรูปของดิฉันเองนะคะ ก็คือเป็นสิว แล้วสิวตัวนี้ก็คือพอเจอผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่ง สวัสดีค่ะ เจอผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่งแล้วมันสิบวันนะคะ ทำให้สิวยุบ แล้วก็รอยสิวก็จะหายไป แล้วก็ใครหลายๆคนเนี่ย ก็อาจจะมีฝ้า ดิฉันโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ไม่มีฝ้า แต่ว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่ดิฉันเจอเนี่ย มันเป็นสมุนไพรล้วนๆ มันช่วย เอ่อ ดูแลฝ้าบรรเทาฝ้าฝ้าเลือดฝ้าฮอร์โมนนะคะรวมถึงสิวสิวอักเสบนะคะรวมถึงสิวทั้งห้าชนิดที่ดิฉันบอกไปเมื่อสักครู่นี้คือตัวเองอ่ะเป็นสิวตรงนี้แล้วก็เป็นสิวตรงนี้นะคะแต่พอใช้เซรั่มนะคะกับครีมเนี่ย สิบวันสิบวันเท่านั้นเองสิวนะคะก็ยุบลงเพราะดิฉันเป็นสิวนูนแดงไม่ได้เป็นสิวอักเสบเหมือนใครหลายๆคนแต่ว่าตัวสรรพคุณของเอ่อตัวครีมกับเซรั่มอะค่ะมันช่วย ช่วยในเรื่องของเอ่อทำให้สิวยุบแล้วก็แห้งพอแห้งปุ๊บมันก็สะกิดออกมาหัวมันก็จะแห้งหลุดออกมาเองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหน้าที่ของเซรั่มกับครีมนะคะมันก็จะทำงานร่วมกันก็คือทำให้ริ้วรอยสิวเนี่ยค่อยๆจางลงแล้วก็ตัวที่ดิฉันเป็นก็คือกระ กระ ตอนนี้ก็เริ่มจางลงนะคะกระเริ่มจางลง แล้วก็ ตอบโจทย์มากๆนะคะในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะวันนี้ก็เลยอยากมาส่งต่อผลิตภัณฑ์ที่ว่าเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเซรั่มราริสแล้วก็ครีมบูจินตัวนี้ นะคะตัวนี้นะคะช่วยตอบโจทย์มากๆนะคะเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของมันมีสารสกัดถึงเจ็ดชนิดนะคะแล้วก็ช่วยทำให้เหมือนเป็นการฟื้นฟูผิวให้อิ่มฟูนะคะแล้วก็ให้นุ่มชุ่มชื้นเหมือนปรับสภาพเซลล์ผิวนั่นเองนะคะส่วนตัวต่อมาตัวนี้จะเป็นครีมบูจินเป็นกระปุกแบบนี้นะคะตัวนี้เนี่ยมีความเข้มข้นทั้งคู่แล้วก็ช่วยในเรื่องของฝ้ากระสิวจุดด่างดำ นะคะตัวนี้จะทำให้ ฝ้าเนี่ยค่อยๆจางลงถ้าเราใช้ควบคู่กับเซรั่มเมื่อสักครู่นี้นะคะดิฉันใช้มาชุดหนึ่งก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีแม่หน่อยค่ะดิฉันใช้มาก็เข้าเซตที่สี่แล้ว กระที่มีอะค่ะมันเริ่มจางลงนะคะแต่วันนี้ยังไม่ได้เติมแป้งเลย หน้าก็ติดแป้งดีนะคะตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์เมื่อสักครู่นี้ที่แนะนำไป ก็บอกเลยว่ามันคือกระอยู่กับเรามา ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีอะเออแล้วก็ไม่ได้จางลงเลยใครว่าผลิตภัณฑ์อะไรดีดิฉันก็ไปใช้นะ ขออนุญาตแชร์ตัวเองก่อนนะคะจะได้ รู้ถึงว่าสาเหตุทำไมดิฉันถึงมาใช้เซรั่มตัวนี้คือ ของแพงก็ใช้มาแล้วของถูกก็ใช้มาแล้วของที่เป็นกระแสก็ใช้มาแล้วแต่มันไม่ตอบโจทย์เลย นะคะวันนี้ก็เลยอยากจะบอกว่าคือมันมีผลิตภัณฑ์ที่ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าใช้แล้วมันเออมันได้ผลนะแล้วกระที่เราเป็นอ่ะมันก็จางลงรวมถึงเราอาจจะเป็นสิวบ้างในบางโอกาสมันต้องใช้คำนี้เพราะว่าดิฉันไม่ค่อยได้เป็นสิว นานๆจะเป็นสักเม็ดหนึ่งแต่ว่าขอบคุณค่ะแต่ว่าตรงเนี้ยกระเนี่ยดิฉันเป็นแน่ แล้วมันก็ไม่เคยจางลงเลยแล้วทุกครั้งที่ส่องกระจกแม่งมันก็เหมือนแบบมันมันเป็นตราบาปที่ ที่จะเห็นอยู่บนใบหน้าเรานึกออกไหมคะแล้วก็ บางคนอย่างลูกค้าบางคนนะคะก็เป็นฝ้า ฝ้าเลือดฝ้าฮอร์โมนแล้วก็เป็นสิวหนักมากซึ่ง ซึ่งเราเองอะค่ะก็ ก็เอ็นดูสงสารนะคะเราก็อยากให้เขาเนี่ยมีมีใบหน้าที่ที่ดีขึ้นนะคะก็คือตัวนี้เห็นไหมคะเขาใช้บูจินเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์มากๆนะคะในเรื่องของเอ่อ สิวนะคะแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็บางคนก็หน้าติดสาร แล้วก็บางคนก็ผิวแพ้ง่ายแต่ว่าโดยตัวโดยรวมองค์รวมตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นเซตแบบนี้นี่ค่ะ สำหรับสิวติดสารนะคะผิวแพ้ง่ายนะคะแล้วก็ฝ้าฮอร์โมนฝ้าแดดนะคะเซรั่มตัวนี้กับครีมบูจินช่วยบรรเทาได้เยอะเลยนะคะแล้วก็เป็นกระ คือ เรียกง่ายๆว่า สิวฝ้ากระ กระจุย ริ้วรอยตีนกากระจาย ประมาณนั้นเลยแล้วก็ตัวเองก็เลยมีความประทับใจว่าเออมันมันมันใช้แล้วมันแบบ มันเห็นผลคือตัวเองอะเป็นสิวเห็นปะสิวตรงนี้นะคะปกติเนี่ยมันจะเจ็บมากมันเป็นเนื้ออ่อนแล้วมันปูดขึ้นมาแบบเม็ดใหญ่มากอะมันเป็นสิวนูนแดงประเภทสิวนูนแดงตรงนี้ก็จะเป็นประเภทสิวนูนแดงเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ก็คือริ้วรอยก็ก็ค่อยๆจางลงนะคะแล้วก็กระที่เป็นเนี่ยก็เริ่มค่อยๆจาง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่ดิฉันใช้นะคะใช้ดีมากค่ะตอบโจทย์คนเป็นสิวฝ้ามากถูกต้องเซตนี้นะคะบอกเลยว่ามันตอบโจทย์มาก มันราคาก็ไม่ได้แพงซึ่งดิฉันก็จับจ้องได้และคุณก็จับต้องได้เพราะอะไรเพราะว่ามันช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวด้วยในผิวที่เราติดสารหรือผิวที่แพ้ง่ายตัวนี้จะเหมาะมากๆเพราะว่าสารสกัดของเขานะคะทั้งเจ็ดชนิดเนี่ยคุณสมบัติเนี่ยจะช่วยในเรื่องของ เอ่อปรับเซลล์ผิวให้สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายคนที่ผิวติดสารมาเนี่ยได้ฟื้นฟูตัวเองได้มีการฟื้นฟูจากเซลล์ภายในสู่ภายนอกพอตัวนี้นะคะปรับเซลล์พื้นฐานดีแล้วเราก็ใช้ครีมบูจินควบคู่ครีมตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของฝ้ากระสิว จุดด่างดำ มันก็จะช่วยตอบโจทย์ให้ผิวเราเนี่ยสิวต่างๆเนี่ยแห้งลง เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าตัวเองอ่ะเจอปัญหาอะไรมาแล้วก็เจอมาแบบ คือหลายปีมากที่ที่มันไม่จางลงเลย เวลาล้างหน้าออกมาใช่ไหมคะ หน้าก็จะกล้านๆแล้วก็มีมีกระ มีกระแบบเต็มไปหมดเลย เพราะเป็นคนผิวขาวนะคะ แต่ว่าฝ้าเนี่ยลูกค้าลูกค้านะคะ เป็นฝ้าฮอร์โมน เป็นปื้นๆเลยแดงๆดำๆหน้าเขาจะไม่กล้าถ่ายรูป และเขาก็ไม่ให้เราถ่ายรูปนะคะ เพราะเขาบอกว่าเขาขอแล้วกัน เพราะเขาอาย คือคนคนที่มีปัญหาที่ฉันเข้าใจเลยนะ คนที่มีปัญหาผิวหน้าไม่ว่าจะเป็นสิว เป็นฝ้า เป็นกระ จุดด่างดำ รอยสิว หลุมสิว รูขุมขนกว้าง มันจะต้องพึ่งแอป และมันก็จะไม่ค่อยชอบถ่ายรูป เพราะอะไร เพราะเราอายใบหน้าตัวเราเอง แต่วันนี้นะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์เลย เพราะว่าจะกระดิฉันค่อยๆจางลง มันจะไม่ได้จางแบบปื้อปราดปื้อปราดวันสองวันนะ คุณลองไปดูถ้าผลิตภัณฑ์อะไรที่มันใช้แล้วภายในวันสองวัน แล้วมันขาวเลยมันเห็นผลเลย อันนั้นน่ากลัว มันจะมีสเตียรอยด์ไหม แต่ถ้าวันเนี้ยเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเออมัน มันใช่นะ แล้วมันก็สามารถที่จะค่อยๆบรรเทาอาการที่เราเป็นอ่ะ ให้มันค่อยๆดีขึ้น ไม่ดีกว่าหรอ เราก็ปลอดภัยแล้วตัวนี้มีเลขจดแจ้งเรียบร้อย อย.ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้ในเรื่องของการใช้อะไรบนใบหน้า วันนี้ก็พอดีไปดูเรื่องแบตเตอรี่รถก็เลยมีโอกาสได้ส่งต่อ กับ ลูกค้าว่าที่ลูกค้าในอนาคตนะคะ เพราะว่าเขาอะ เอ่อเป็นทั้งกระ เป็นทั้งรูขุมขนกว้าง แล้วก็เป็นทั้งสิวตรงบริเวณรอบปากตรงนี้ แล้วก็ชอบแกะ มันก็จะเป็นทิ้งรอย เราก็เลยแนะนำเซตนี้ให้ เขาก็เลยเอาไปใช้ แล้วเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเขาไปลองใช้ก่อน เพราะว่าใช้มาหลายยี่ห้อเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้มี ไม่ได้มี ผลลัพธ์ออกมานะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาบอกต่อว่า เออ เราใช้ดีนะ เขาก็บอก เออ แต่หน้าเราดูแบบใสออร่าขึ้นนะ แล้วก็คือริ้วรอยหรือกระต่างๆค่ะ มันค่อยๆจางลง อันนี้ชอบมาก เพราะว่า ถ้ากระดิฉันหายกว่านี้ หมายถึงว่าจางกว่านี้นะคะ คุณคิดว่าหน้าดิฉันจะไบรท์ขนาดไหน ขนาดนี้ยังแบบว่านี่ไม่ได้เติมแป้งเลยนะคะ ก็ติดทนมากสำหรับเครื่องสำอางนะคะ บอกเลยว่าใช้เซตเนี้ยติดทนมากนะคะ เพราะฉะนั้นสารสกัดของเราเนี่ยมันมีมาก มันมีมากถึงเจ็ดชนิด แล้วก็เป็นเซรั่มไฮยาลูรอนนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามันดีเวอร์ๆนะคะ แล้วก็ช่วยตอบโจทย์มากๆ คือคนที่แบบเป็นฝ้าแดดกรำแดด หรือแม้กระทั่งคนที่ เอ่อ ไม่ได้บำรุงตัวเองใช่ไหมคะมีริ้วรอยผู้หญิงผู้ชายท่านผู้หญิงหรือผู้ชายใช้ได้นะคะตัวนี้มันจะช่วยบรรเทาแต่มันจะค่อยๆดีขึ้นมันจะไม่ได้ปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาส่งต่อในเรื่องของสินค้าในเรื่องของผลิตภัณฑ์ว่ามันช่วยตอบโจทย์อะไรตัวเองบ้างเพราะว่าก่อนที่เราจะให้คนอื่นใช้ เราต้องใช้ก่อนแล้วก็มันต้องเห็นผลในระยะยาวมันจะไม่ได้เห็นผลในระยะสั้นเพราะว่าอะไรที่มันเห็นผลในระยะสั้นค่อนข้างอันตราย แต่ตัวเองอ่ะเป็นกระแน่นอนแหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เราจึงจำเป็นต้องหาผลิตภัณฑ์ มาช่วยให้กระเราเนี่ยค่อยๆจางลง คือดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบใช้อะไรที่มันแบบ ปูดป๊าดเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบมีระยะเวลาว่าเออสักสิบวันหรือสิบสี่วัน ให้เห็นผลอย่างเงี้ยค่ะถึงจะเรียกว่าปลอดภัยแต่ถ้าสามวันแล้วใช้แล้วเห็นผลเลยอันนั้นน่ากลัว เพราะเราไม่รู้ว่ามันใส่อะไรลงไปบ้างมันเลยทำให้หน้าเราอ่ะ จะเอ่อ สารสกัดปลอดภัยชอบชอบค่ะขอบคุณค่ะเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าพอเราทาลงไปบนหน้าแล้วเนี่ยหน้าเรามันจะบางไหมแล้วมันจะทำปฏิกิริยาอะไรกับบนใบหน้าเราแล้วถ้าเราหยุดใช้ล่ะเราจะตากแดดได้ไหมเราจะไปออกแดดได้ไหมแล้วเราจะแสบไหมแล้วถ้าเราแสบเราต้องทำยังไง อันนั้นคือสิ่งที่ดิฉันกลัวแต่ณตอนนี้คือบอกเลยว่าตัวเซรั่มที่ดิฉันใช้กับครีมบูจินที่ดิฉันใช้เนี่ยเซรั่มราลิสกับครีมบูจินเนี่ย คือตากแดดได้ไม่แสบหน้า แล้วก็ผิวหน้าเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นขึ้น แล้วมันก็อิ่มฟูแล้วก็กระที่เป็นก็ค่อยๆจางสิวที่เคยเป็นอยู่นะคะก็ยุบภายในระยะเวลาเนี่ยสิบวันตั้งสิบวันเนี่ย เอาสิบวันแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้า สองสาม วันเนี่ยมันโอเวอร์ไปนะคะอะไรที่มันเร็วเกินไปสวัสดีค่ะอะไรที่มันเร็วไปอ่ะมันค่อนข้างอันตรายแน่นอนแล้วมันก็จะมีปัญหากับใบหน้าของเรานะคะวันนี้ก็ไปส่งเซรั่มให้ลูกค้ามาเหมือนกันเขาก็ใช้ดีแล้วก็ซื้อต่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็บางทีก็ผู้สูงอายุก็มีริ้วรอยใช่ไหมคะมีฝ้ามีกระ ก็ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ตอบโจทย์ได้ด้วยแล้วก็เป็นเซรั่มที่มีสารสกัด ธรรมชาติล้วนๆนะคะขออนุญาตดูนิดนึง เพราะฉะนั้นนะคะสวัสดีทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาใช้นะคะเซรั่มลาลิสนะคะเราใช้ก่อนนอนอ่าตื่นเช้านะคะตอนทาตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะตรงเนี้ยมันจะเป็นเซรั่มเข้มข้นซึ่งใช้ สองถึงสาม หยดก็พอแล้วนะคะแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าแล้วก็นวดนวดมันด้วยนะคะส่วนตัวครีมบูจินกับเซรั่มเนี่ยก็จริงๆมันใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าเราก็จะยกกระชับ V shape ขึ้นนะคะหลายๆคนก็อาจจะอยากมีใบหน้าที่ ที่ไร้สิว ไร้ฝ้า ไร้กระเนาะหลายๆปีแล้วที่ที่แบบไม่ได้มีโอกาสแบบเออหน้าสวยๆสักวันหนึ่งหรือว่าตลอดไปหลังจากนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าตัวครีมบูจินนะคะมันจะมีในเรื่องของสารสกัดขมิ้น พลูคาวแล้วก็สกัดน้ำผึ้งมะขามป้อมอะไรเหล่านี้ซึ่งซึ่งมันจะช่วยบรรเทาในเรื่องของฝ้ากระ ได้เป็นอย่างดีก็เลยชอบเพราะว่าตัวเองชอบสมุนไพรแบบออร์แกนิกไม่ชอบอะไรที่มันปรุงแต่งเยอะนะคะแล้วก็ ช่วยตอบโจทย์ให้ในเรื่องของกระฝ้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะแล้วก็โดยส่วนตัวตัวเองอ่ะก็คือ มีปัญหาในเรื่องของกระที่บอกสิวบ้างเป็นบางโอกาสริ้วรอยตีนการ่องแก้มคือหน้ารูขุมขนกว้างนะคะเห็นไหมคะ ตอนนี้รูขุมขนเริ่มกระชับ แล้วก็หน้ายก V shape ขึ้นก็กระชับได้ดีนะคะแล้วก็คือเรียกง่ายว่าใช้เซตนี้เนี่ยนอกจากจะดูแลเรื่องกระแล้วดูแลเรื่องฝ้าแล้วดูแลเรื่องสิวแล้วยังดูแลเรื่องริ้วรอยตีนกาได้ด้วยนะคะแล้วช่วยทำให้หน้าออร่าให้ผิวออร่าขึ้นแล้วก็คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่เป็นสิวฮอร์โมนนะคะสิวอักเสบ สิวหัวหนองสิวหัวช้างสิวอุดตันสิวเซียนใช้ได้นะคะเพราะว่าตัวเซรั่มจะช่วยผลัดเซลล์ผิวไปด้วยในตัวก็จะได้กลับมาสวยมีหน้าตาสวยมีหน้าตาหล่อเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ กล้าที่จะถ่ายรูปมากขึ้นกล้าที่จะมองกระจกมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็คือเป็นการมาบอกเล่าเรื่องราวเนาะว่าเออใช้เซรั่มกับใช้เซรั่มราลิและครีมบูจินอ่ะมันดียังไงเพราะตัวเองเป็นกระไงแล้วก็มีริ้วรอยคือไม่ได้ดูแลตั้งแต่สาวๆเอาเอาเป็นว่าสี่สิบบวกแล้วก็ ก็มันจะมีในเรื่องของพวกฝ้ากระใช่ไหมคะเพราะว่าเราทำงานกับแสงสปอตไลท์แสงนีออนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะเป็นสิวถ้าเราไม่ได้ใช้ครีมกันแดดหรือว่าเราไม่ได้มีเซรั่มหรือว่าครีมบำรุงเป็นพื้นฐานนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมาส่งต่อแล้วก็อยากบอกเล่าเรื่องราวว่าตัวเองใช้แล้วมันโอเคนะคือกระจางลงนะคะริ้วรอยต่างๆเริ่มตื้นขึ้นแล้วก็สิวก็เริ่มหายลงหายขึ้นนะคะก็หยุดใช้เคยแล้วลองหยุดใช้เหมือนกันนะคะกระก็ไม่ได้ไม่ได้เข้มขึ้นมาเหมือนเดิมก็ก็ยังจางเหมือนเดิมนะคะแต่มันจะค่อยๆจางเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้มีสิ่งดีๆมาส่งต่อนะคะเซตนั้นนะคะเป็นเซตปรับพื้นฐานผิวเนี่ยอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาท ถ้าใครดูไลฟ์นี้ย้อนหลังแล้วสนใจนะคะทัก inbox หรือทักแชทมาก็ได้เดี๋ยว บีบีจะไปตอบให้นะคะหรือว่ามาปรึกษาก็ได้นะคะว่าเออหนูเป็นสิวหนูติดสารหนูเป็นนู่นหนูเป็นนี่หนูกินยาหมอสิวหนูกินยาฮอร์โมนหนูกินยาฝ้าหนูกินไอ้นู่นนี่เนี่ย มาปรึกษาได้นะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะก็ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้เป็นกัลยาณมิตรร่วมกัน แล้วก็จะได้หายจากอาการที่เป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระนะคะ จะได้มีผิวพรรณที่กลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งกลับมายิ้มได้อย่างสบายใจกลับมากล้าถ่ายรูปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ แล้วก็ไลฟ์เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้า แต่ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักมานะคะ เป็นเซตเปิดใจได้เลยนะคะ สามร้อยแปดสิบ บาท หรือว่าทิ้งคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะทักกลับไปคุยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ